สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike ด้วยแล้วกันนะวันนี้เราจะไป ดอยปุยนะครับ ขึ้นไปทางดอยสุเทพเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะฮะหมู่บ้านดอยปุยนะครับ ตอนนี้เรามากับเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้มากันกับชาวแก๊งซุยโมโตนะครับ สี่ห้าลำนั่นแหละวันนี้ไปด้วยกันนะครับ ขับชิวๆกันไปนะครับ ชมบรรยากาศกันไปแล้วกันนะฮะ ข้างหน้านี่ก็คุณเกียร์พลังใบนะฮะ ตอนนี้รถไม่มีไฟหน้านะฮะ ดูเขาทำอะไรนะท่าอะไรของเขา ลีลาเยอะจัดคนนี้ วันนี้บอกเลยบรรยากาศร้อนแบบโหร้อนสุดๆตอนนี้ คือจอดไฟแดงเมื่อกี้นี่แบบ ขานี่แทบไหม้นะ ก็รถค่อนข้างร้อนนะครับ MT09 นี่เอาเรื่องอยู่นะเรื่องของความร้อนแต่ว่าก็ดีครับมันเป็นรถ naked เนาะ อ่าความร้อนมันไม่สะสมนะฮะเพราะว่ารถมันไม่มีเปลือกมันก็แบบกระจายออกไปทางด้านข้างนะฮะแต่ถ้าไปรบกวน คนจอดข้างๆก็ขออภัยด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่หน้ามอนะครับมชเชียงใหม่นะครับ กำลังจะขึ้นดอยสุเทพแล้ว ก็ดอยปุยก็คืออยู่ข้างหลังดอยสุเทพนะครับขึ้นไปมีจุดชมวิว มีหมู่บ้านมีสินค้ามีโหอะไรขายมากมายนะฮะ เราวอร์มยางก่อนนะฮะก็จะเป็นทางดอยนะ ก็จะมีถนนทำใหม่ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับช่วงนี้เราจะก็จะเล่นโค้งกันหน่อยเพราะว่าเป็นถนนใหม่นะ จัดหน่อย ข้างหน้าก็เรียงกันเลย สี่ห้า คันนะฮะ วันนี้มี แซด เก้าร้อย หนึ่งคันนะฮะแล้วก็ MT09 สาม คัน แล้วก็มี เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ อีกหนึ่งคันนะครับ นี่นี่ แซด เก้าร้อยนะ ของน้องพิมพ์นะครับ ช่างกล้องหมีลักถ่ายนะ หรือว่าช่างกล้องลักถ่ายหมีนะแฮะ ก็คันข้างหน้าสีเทาก็ สายยกของเรานะฮะพี่เดวิลลี่ไทยแลนด์วันนี้เราไปจูนท่อมานะครับ ไปจูนที่ศูนย์มาเพื่อให้รถมัน smooth ขึ้นนะ ปกติรถมันจะเดินหอบหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้จูนเนาะเราเปลี่ยนท่อไปนะแล้วก็เอ่อไปจูน โอ ทู sensor นะครับเพื่อให้อ่าเขาเรียกว่าไปจูนระบบอากาศมันนะฮะตอนนี้เนียนเลยฮะเดินเนียนกริบนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ข้างหน้าสุดก็น่าจะเป็นน้องแบงค์นะครับน้องแบงค์หลบมด คนนี้หลบมดเก่งนะฮะ โอ้สวัสดีวัยรุ่น โย่ เมื่อกี้น้องแบงค์เบรกน้องพีม เหวอเลยนะฮะ เบรกทำไมก็ไม่รู้นะเบรกหลบมดเหมือนเดิมนะฮะ นี่ดูลีลาของน้องแบงค์นี่ ข้างหลังน่าจะเป็นอ่าวิลลี่ไทยแลนด์นะฮะ พี่เดย์ของเรานั่นเองนะ ตอนนี้กำลังปรับตัวใหม่กับ MT09 อยู่นะ แซงหน่อยเด้อ โอ้โหตกใจหมดนะฮะเขาจะมาเลี้ยวระหว่างทางโค้งแบบนี้เลยนะอยู่กลางถนนเลย อะไรครับเนี่ย แซด เก้าร้อยเราก็โอ้โหไปเร็วเลยนะ โอ้โหดูเขาเอียงโค้ง ก็ทางขึ้นยังเป็นถนนใหม่นะฮะก็สามารถแบบเล่นโค้งได้อย่างสบายใจ
ข้างหลังก็จี้ตูดมาแล้วนะสำหรับพี่เดวิลลี่ไทยแลนด์นะฮะ ไปไปไป เดี๋ยวเรามาตามพี่เดดีกว่ามาดูลีลาของเขา ดูโอ้โหดูเอียงรถ เอาเรื่อง นี่เข้าโค้งแบบ supermoto นะดูเอาขาลากอ้าว หมดแล้ว ที่มันเป็นถนนใหม่นะฮะ เป็นถนนเก่าต่อนะคือแบบ ถนนเก่าของเขาเนี่ยบนดอยเนี่ยลื่นแบบลื่นมากๆ เราก็จะพยายามตามเท่าที่เราตามไหวนะครับ เพราะว่ามันลื่นนะอันตราย เนี่ยพี่เดย์เขาโยกรถแล้วนะ อ้าวล้อลอยเฉยสงสัย test รถนะ test นิดเดียวนะไม่มีรถด้วย เอ้า ก็ลองอีกทีหนึ่งนะก็ลอยอยู่นะครับไม่รู้ว่าไปจูนมาแล้วอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวค่อยไปถามดูนะแต่ของผมเองก็ค่อนข้าง smooth นะครับขับง่ายขึ้นนะฮะ รถค่อนข้างเนียนนะครับ ก็รถไม่หอบแล้วนะ รอบนี้นิ่งกริบ ของผมเป็นท่ออ่าคอวนนะครับเป็นเรียววินนะฮะ วิลลี่ไทยแลนด์ข้างหน้าเป็นช็อตตี้นะเป็นฟูล ข้างหลังก็ แซด เก้าร้อย ก็เป็น อาคาช็อตตี้เหมือนกันนะครับ ถนนแถวนี้มันลื่นนะครับกลัวนะไม่อยากขับเร็วแล้ว อ่ะเดี๋ยวก็ดูวิวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆด้วยกันนะ ดูลีลาของเพื่อนๆนะ พี่เดย์เข้าโค้งเหมือนแบบซูเปอร์โมโตนะครับ เฮ้ยคุณเกียร์พลังใบมาแล้วว่ะไฟหน้าก็ไม่มีนะครับ แขนก็ยังเจ็บนะฮะ คนนี้นิ้วหักอยู่นะครับนิ้วกลางหักนะข้างขวาแต่ยังขี่รถได้นะไม่ธรรมดา ใจรักจริง และขับเร็วด้วย รอด้วยรอด้วย คือถ้าอยากตามทันก็ต้องบิดคันเร่งให้หนักนะฮะไม่งั้นตามสองคนข้างหน้าไม่ทันแน่ๆเลย แซด เก้าร้อย ก็อยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็ใครที่เคยมาดอยสุเทพก็จะรู้ดีว่าถนนน่ะลื่นขนาดไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็ตอนนี้ใส่ยาง Bridgestone อาร์ สิบเอ็ด นะคือแบบ ถ้าขับถนนดีๆนี่คือมันหนึบมากนะแต่มาขับดอยสุเทพนี่มีอาการลื่นบ่อยๆนะ สองคนหน้าก็ไปนู่นนะครับปิดกันระห่ำเลย รอด้วย ที่นี่เป็นจุดชมวิวหนึ่งนะครับ สองคนนั้นไปนู่นแล้ว ต้องบิดตามหน่อยฮะ โอ้โหถนนเป็นคลื่นโอ้โห traction ตัดเลยฮะดูดิ traction ขึ้นเลย อะไรวะเนี่ย ดอยสุเทพนี่ก็เป็นแบบถนนปราบเซียนนะฮะทางโค้งก็เยอะนะ ใช้ skill ในการขับขี่เยอะมากแล้วแล้วก็ต้องมาเจอกับความลื่นนะ ถ้าขี่ดอยสุเทพได้ดีนะฮะดอยอื่นก็ขี่ง่ายนะ ไม่รู้ว่าในกล้องแบบมุมมันเป็นประมาณไหนนะแต่ในจริงๆมันแบบ มันมีทั้งโค้งหักศอกอะไรแบบนี้เยอะมากนะพับไปพับมา ถ้าเป็นรถสปอร์ตตัวพันก็อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะ ขาติดอะไรอีกแล้วเนี่ย รองเท้าคู่นี้มัน ชอบไปติดกับอะไรก็ไม่รู้ ไม่อยากตามแล้วนะ ให้เขาไปก่อนเถอะ ถนนมันลื่นฮะเสียว เดี๋ยวเรารอน้องแบงค์แล้วกันนะครับ ไม่รู้น้องแบงค์เป็นยังไงบ้างนะ เหมือนจะขับไม่ได้เลยวันนี้ ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปแล้วกันนะขับไปเรื่อยๆระวังรอน้องแบงค์นะ ข้างหน้านู่นไปกันแล้วนะ
เอน้องแบงค์ก็ยังไม่มานะเดี๋ยวเรา เบาๆรอก่อน วอร์มยางรอไป เป็นห่วงเพื่อนๆกันนะครับก็ขับไปด้วยกันก็ต้อง ดูคนข้างหลังด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าไปแต่ข้างหน้านะครับเผื่อแบบข้างหลังเกิดเหตุอะไรนะฮะต่างๆแล้วก็เราก็จะได้รู้ได้เร็วขึ้นนะครับ เป็นการ save ความปลอดภัย นะให้กับเพื่อนๆในทริปด้วยนะ ล่าสุดก็ยังไม่มานะ ไม่มายังไม่มา ก็ยังไม่มานะ เอ๊ะเขาเกิดเหตุอะไรหรือเปล่า หรือว่าขับไม่ได้จริงๆฮะ ก็วันนี้ไปจูนรถมานะก็ลองขับโหมด standard โหมด A แล้วก็โหมด B นะ สรุปแล้วผมก็ยังชอบโหมด B นะ ชอบให้มัน smooth smooth นะฮะ อาจจะต้องเปิดคันเร่งเยอะกว่าเดิมหน่อยนะแต่ว่ามันก็เนียนดีนะ smooth ดี ก็ขับได้อยู่สองโหมดนะ standard กับ B เมื่อน้องแบงค์ยังไม่มางั้นเราก็ไปต่อแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยไปจอดรอด้านบนแล้วกัน ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่สองนะฮะที่เราชอบมา นัดพูดคุยกัน meeting กันตรงนี้ ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะจอดรอกันที่วัดดอยสุเทพนะครับ เราจะจอดกันที่วัดก่อนนะครับเพื่อรอสมาชิกท่านอื่นๆนะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อขึ้นไปยังดอยปุยนะฮะ ดอยปุยก็จะมีร้านอะไรแบบขายของเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้ผมอยากไปกินข้าวซอยนะฮะ ชื่อว่าร้านข้าวซอยเจ้าเก่านะฮะ เป็นข้าวซอยที่อร่อยมาก อีกหนึ่งร้านนะ ใครที่มาดอยปุยเนี่ยต้องไปกินที่ร้านนี้ด้วยนะ แบบอร่อยอ่ะ ดีอ่ะ ผมไปทุกครั้งต้องไปกินทุกครั้งนะฮะ แล้วก็อย่าลืมแวะซื้อของกันด้วยนะครับ มีของฝาก มีแหล่งช้อปปิ้ง เสื้อผ้าหมวกอะไรขายกันอยู่เยอะแยะเลยข้างบนนู่น ตอนนี้เรากำลังจะถึงวัดดอยสุเทพแล้วนะฮะ เพื่อนๆน่าจะรอกันแถวหน้านี้หรือเปล่า ฮัลโหล อ่า เจอเพื่อนๆแล้วนะฮะ จอดรอกันตรงนี้นี่เอง อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอน้องแบงค์สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับ ยังไม่มาเลย ก็ตอนนี้เราก็ออกเดินทางต่อแล้วนะฮะ น้องแบงค์ก็มาแล้ว ตอนนี้นำไปนู่นแล้ว อ่ะ ก็ชมบรรยากาศไปยาวๆนะฮะ พี่เดย์ทำอะไรฮะ น่าจะปรับโหมดรถแน่ๆเลย ผมรู้สึกว่าบรรยากาศด้านบนอะ อากาศมันเย็นแฮะ ตอนเนี้ยรู้สึกมันเย็นๆนะ อยู่ข้างล่างโคตรร้อนเลย แต่ข้างบนนี่เย็นนะฮะ อยู่ข้างล่างเนี่ยขับรถเนี่ย อุณหภูมิรถจะประมาณหลักร้อยนะฮะ ถ้าแบบ ถ้าแบบลากเกียร์อะไรแบบนี้ ยิ่งหนักเลยฮะ แต่ตอนนี้ขนาดลากเกียร์ก็ยังแบบขึ้นไม่ถึงร้อยนะครับ ขอแซงหน่อยนะจ๊ะ แซงเก้าร้อย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปนะครับ จุดนี้ก็ไม่ค่อยจะมีใครมาถ่ายอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ปกติคนที่มาเที่ยวก็จะถึงตรงดอยสุเทพนะครับ ตรงเนี้ยมันจะขึ้นไปถึงดอยปุยนะครับ ดอยปุยแล้วก็ตรงไปอีกก็จะไปถึงขุนช่างเคี่ยนนะครับ ที่มีดอกพญาเสือโคร่งเยอะๆ ตรงนั้นกันที่แบบตอนหน้าหนาวคนจะเยอะมากนะ ที่ดอยปุยก็เยอะนะครับ เฮ้ย ลุงเกียร์ก็ทำอะไรอะ ฟังเสียงรถหรือเปล่านะ เป็นรถไม่ ไม่มีไฟหน้านะ ไฟหน้าหายอะ ดูดิ <laughs> รุ่นแบบไม่มีไฟหน้านะ พอเกิด พอแบบเกิดอุบัติเหตุนิดนึง ข้างบนเนี่ยอากาศดีมากครับ เย็นเลยอะ เออ รู้สึกว่ามันเย็นว่ะ ข้างล่างแบบอย่างร้อนอะ ถนนก็สวยนะครับ ดูดิ เป็นแบบต้นไม้รายรอบไปหมด แต่ก็ถนนก็ลื่นเหมือนเดิมนะ ข้างบนนี้ก็นานๆเรามาทีนะ เราไม่ได้มาบ่อยนะ ไม่ค่อยชินเส้นทางข้างบนเท่าไหร่ อ่า ข้างหน้านี้ก็จะเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะฮะ นี่ด้านซ้ายมือ แต่ก็ยังไม่ ยังไม่เคยเจอฮอเลยอะ สักครั้งอะ สมัยก่อนอะมาบ่อยนะครับ แต่ว่าพอโตมาแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาเที่ยวแล้วอะ ดอยปุยนี่ปีหนึ่งจะมาสักหนึ่งถึงสองครั้งนะ ชมกันไปยาวๆแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Victory Bike ด้วยแล้วกันนะฮะ เราก็จะมีคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆมาลงให้เรื่อยๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ผมอ่านเองตอบเองทุกเม้นต์เนี่ย ก็มีเม้นต์ที่ดีและไม่ดีบ้างนะฮะ บางคนก็ด่าก็มีนะฮะ ชมให้มันเป็นความบันเทิงแล้วกันนะฮะ อย่าไปเครียดมากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว อุ๊ย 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 รถเขามองไม่เห็นเรานะ เขาโผล่ออกมาเมื่อกี้ตกใจหมด ก็บางทีเราเป็นบิ๊กไบค์นะ เขาอาจจะออกซอยมา เขาอาจจะไม่รู้ว่าเราเป็นบิ๊กไบค์ก็ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างเร็วเนาะ มันแป๊บเดียวมัน มันก็ถึงแล้วนะ เขาก็อาจจะแบบ เออ ไม่ได้แบบ คิดว่าจะเป็นรถที่มันเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ย แต่เราก็ ก็ไม่ได้ขับเร็วอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามัน มันก็อาจจะเร็วสำหรับคนอื่นนะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เราก็ต้องเผื่อเหตุการณ์ไว้นะ คิดว่ามันต้องอันตรายไว้ ไว้ก่อนเนาะ เราก็จะได้แบบเซฟตัวเองได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราคิดว่า เอ้ย ไม่เป็นไรหรอก เขาไม่ออกหรอกแบบนี้ แต่ถ้าเขาออกมาอาจจะเป็นอันตรายได้นะ ทั้งเราแล้วก็กับเขาด้วยนะครับ ตรงนี้ถนนแคบมาก ต้องระมัดระวังรถสวนทางกันนะครับ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นรถยนต์น่ะ ก็จะอันตรายนะ ถึงทางเข้าหมู่บ้านดอยปุยแล้ว สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับวัยรุ่น อ่ะ นี่ก็จะเป็นทางลงชันๆเลยนะครับ ก็ทางลงเขาแบบนี้แนะนำให้ใช้ engine รถให้เยอะๆนะครับ จะได้ไม่แบบเบรกก็จะได้ไม่ทำงานเยอะเกินไป มันจะได้ไม่ร้อน ใช้ engine เป็นหลักเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยมานะฮะ ที่มาเที่ยวเชียงใหม่บ่อยๆ มาดอยสุเทพก็อย่าลืมมาแวะดอยปุยด้วยนะครับ ขึ้นมาอีกนิดเดียวเอง ไม่กี่กิโลก็ถึงแล้วนะ บรรยากาศโคตรดี ข้างหน้าก็เป็นน้องแบงค์หลบมดกับ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ช่องเลสไลท์นะครับ ช่วงนี้เอารถเล็กมาขับก่อนนะ เพราะว่า อาร์ วัน ยังซ่อมไม่เสร็จนะ รออะไหล่นานนิดนึงนะ กลับมาอีกทีนี่บอกเลยว่ายิ่งใหญ่แน่นอนนะ เอามาจากช่อง Let It Slide นะครับ ถนนแคบมากนะ ก็ถ้าเป็นทางลงเขาแบบนี้เราใช้ engine ของรถเยอะๆนะครับ เราก็จะได้ใช้เบรกได้น้อยลงนะ เป็นการ save เบรก save รถด้วยนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเราก็จะถึงหมู่บ้านดอยปุยแล้ว เย่เราถึงแล้วฮะหมู่บ้านดอยปุยนะครับ ดูโอ้โหหมู่บ้านใหญ่มาก อย่าลืมมาเที่ยวกันด้วยนะครับ ก็ถึงแล้วนะฮะก็น่าจะ ปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกันแบบยาวๆเลย เพื่อนๆก็มาถึงแล้วนี่ไฟหน้าไม่มี แซกก็ร้อยต่อนะฮะ อีกคันก็วิลลี่ไทยแลนด์นะพี่เดนะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปวันนี้ บ๊ายบาย